ไลฟ์หรือยังเอ่ย อ้าว ไลฟ์แล้ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ขจรเองนะครับ ก็ มาพบกับทุกท่านนะครับ ในวันที่ฝนตกเนาะ ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็มันเป็นบรรยากาศหน้าฝนด้วยแหละที่ น่าจะมีพายุเข้านะครับ อ่า สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย โอเค ภาพเสียงชัดนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ ทักทายแล้วก็แจ้งหน่อยนะครับ ว่าภาพเสียงผมเป็นยังไงเนาะ อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยครับ ผมจะได้ปรับปรุงนะครับ ก็วันนี้มีอะไรนะครับ โอ้ ตื่นเต้น เป็น เพิ่งได้รับของขวัญจาก Unilever นะครับ ก็คือโดยผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจกับบริษัท ยูนิลีเวอร์ไลฟ์ นะครับ ซึ่งบริษัทใหญ่ก็เป็นบริษัท Unilever เนี่ยนะครับ ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของบริษัท ยูนิลีเวอร์ไลฟ์ นะครับ ก็ได้เพิ่งได้รับของขวัญก็เลย โห รู้สึกเป็นเซอร์ไพรส์มากนะครับ นี่ โคตรดีใจเลย เออ ก็ จะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างในกล่องเนี้ยมันมีอะไรนะครับ ก็คุยไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็ฝนตกนะครับ ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ นอกจากรักษาสุขภาพเนาะ ก็ อ่า อาจจะต้องดูแลเรื่อง เพราะว่าฝนตกเนี่ยจะเป็น อาจจะเป็นหวัด กันบ่อย เออ กันเร็วกันง่ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูแลเรื่องสุขภาพเนาะ แล้วก็ระมัดระวังนะครับ อ่า บริวารเจ้าแม่นาคีเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบ ได้มาเจาะเลือดนะครับ เจาะ วี ซี ที เจาะดูการแข็งตัวของเลือดอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็จะ จะมันจะต้องเจาะหลายครั้งนะครับ กว่าจะได้ ได้หยุดเจาะมันจะเป็นการดูการแข็งตัวของเลือดของอ่าถ้ามีพิษงูในกระแสเลือดเนี่ยครับ การแข็งตัวของเลือดก็จะยาวอะไรเงี้ย เออบริวารเจ้าแม่นาคีเริ่มอาละวาดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นห่วงทุกๆคนเนาะ ไปไร่ไปนาก็ใส่เกิบรองเท้าบูทใส่เกิบ <laughs> ชอบชอบชอบตัวเองตรงตรงหลุดนี่แหละ ไม่ได้เมานะทุกคนไม่ไม่ได้เมา <laughs> เออเออชอบชอบ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่ อาจจะเข้ามาหรือยังไม่ได้เข้ามานะครับ วันนี้ก็แบบว่าดีใจมาก <laughs> ก็แบบไม่ได้ไม่ได้โปรโมทเลยว่าจะมา จะมาแกะกล่องอะไรนะครับ ก็ คุยไปพูดไปคุยไปเนาะแล้วก็แกะกล่องหลายๆคนอาจจะมาดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ก็วันนี้เอออีกอย่างหนึ่งเป็นการไลฟ์ไลฟ์แบบ ผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ โดยใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรม Prism นะครับ ซึ่ง รู้สึกว่าเออมัน มันทำให้ มันทำให้แบบเออเป็น professional มากขึ้นนะครับ มีตัวสติกเกอร์ของ Unilever Life นะครับ มีตาสัญลักษณ์ของ Unilever นะครับ มีชื่อ ไลน์ แล้วก็มีชื่อเบอร์โทรของผมนะครับ อยู่หน้าจอ เหมือนถ่ายทอด เหมือน เหมือนรายการสดของทีวีเลยเนาะ โอ้โห ผมก็ไม่เคยคิดเลยครับว่า skill ผม skill ทางเทคโนโลยีผมจะแบบ จะมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าผมผมรู้สึกว่า โอเค ยังไงผมก็พัฒนาได้ ผมก็ฝึกเนาะ ฝึกเอาความรู้ เก็บความรู้จากคนที่รู้แล้วนะครับ แนะนำมาแล้วก็ มาให้คำปรึกษาต่างๆกันนะครับ อ๋อ ก็โอเคเลย ก็ถึงเวลาประมาณ ได้ได้ประมาณพอถึงเวลาแล้วเนาะ ก็ ถึงเลิกดีแล้วว่างั้น เดี๋ยวผมจะมาแกะนะครับว่า กล่องของขวัญของ Unilever นะครับ ที่ ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ Anniversary Be with you นะครับ โอ้ยค่อยๆแกะแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า มีอะไรบ้างแต่เห็นแวบๆข้างในเหมือน เหมือนมีการ์ดมี ของข้างในมีประมาณ สามสี่ อย่างเนาะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์บ่อยนะครับ แฟนคลับอาจจะหายไปแล้วบ้างบางส่วน หรืออาจจะติดภารกิจฟิชโชอยู่นะครับ ก็มาดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ฝากรบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเออภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ ผมจะได้ไปปรับปรุงเพื่อจะเป็นการไลฟ์ในครั้งต่อไปนะครับ นี่แกะแล้ว แกะสายคาดเอาก่อน ใส่สะพาย โอเค แทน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  แทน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  อืมอะไรเอ่ย นี่นะครับ ก็เป็นกล่องที่แบบ เออทรงคุณค่าโคตรๆนะครับ ข้างในนี้ก็มี โอ้โห ซาโควีทู Antigen Test Kit นะครับ นี่ บริษัทดูห่วงใยเรามากนะครับ โอ้โห นี่เลย นี่เลย แล้วก็มีการ์ดนะครับ ของขวัญพิเศษแด่ Business Partner ที่เคียงคู่สู้โควิด สิบเก้า มาด้วยกันนะครับ ข้างในนี้ก็เป็น รูปคุณลอฟนะครับ ซี อี โอ Unilever ประเทศไทยนะครับ แล้วก็คุณปุ๋มนะครับ ประธานบริษัท นะครับ ประธาน บริษัท Unilever Life นะครับ โห ขอบคุณที่ร่วมเคียงข้าง ส่งต่อสุขภาพดี โอ้ยจะร้องไห้ เพิ่มภูมิให้กับคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณที่ร่วมมอบโอกาสสร้างรายได้ให้กับคนไทยในยามนี้ และขอบคุณที่ไม่ลดละความพยายามขับเคลื่อนธุรกิจ เคียงคู่วิกฤต สิบเก้า วิกฤตโควิด สิบเก้า มาด้วยกัน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ โอ้ยซึ้ง <laughs> ซึ้งจะร้องไห้เลยน้ำตา เซนซิทีฟนะครับ เป็นคนเซนซิทีฟ แล้วก็มีแมสนะครับ มีหน้ากากอนามัย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณบริษัทโคตรน่ารักเลย แล้วก็ อ๋อ มีสบู่ล้างมือนะครับ ขวดนี้ นี้หอมมากนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากบริษัท ก็เป็นคนหนึ่งที่ อยู่ในบริษัทนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข ก็เหมือน จาก ผมจำบทความหรือคำพูดคำพูดหนึ่งได้นะครับว่า เราจะเป็นเหมือนคนที่เราคบ เป็นเหมือนในสังคมที่เราอยู่ เป็นเหมือนหนังสือที่เราอ่านนะครับ เราก็จะเป็นคนแบบนั้นนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า ครั้งนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในสังคม สังคมหนึ่งเป็นสังคม Business Partner กับบริษัท Unilever เป็นสังคมที่ให้พลังนะครับ เสริมพลังบวกนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นสังคมที่ ผมชอบมากแล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ได้พัฒนาได้เรียนรู้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะฝากว่า เออตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครยังกำลังที่จะมองหารายได้นะครับ มองหาช่องทางที่จะทำเงินเพิ่มนะครับ บริษัท Unilever นะครับ อตอนนี้เปิดรับสมัครตัวแทนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายสินค้านะครับ เกรดพรีเมียมในแผนกบริษัท ยูนิลีเวอร์ไลฟ์ นะครับ หากท่านใดสนใจหรืออมีข้อสงสัยนะครับ อยากถามอยากร่วมธุรกิจนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาหาผมโดยตรงนะครับ หรือว่าแชทหรือฝากเบอร์โทรหรืออีเมลไว้ข้างใต้คอมเมนต์คลิปนี้หรือไลฟ์นี้ก็ได้นะครับ ผมจะโทรกลับหรือติดต่อกลับไปหาท่านนะครับ ผมเชื่อเลยว่าทุกท่านนะครับ ก็มองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่จะมาแนะนำนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านเปิดโอกาสเปิดใจ ท่านก็รับฟังนะครับ ส่วนเป็นเรื่องการตัดสินใจนี่ก็เป็นเรื่องของท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในตัวแทนของนักธุรกิจของบริษัท ยูนิลีเวอร์ไลฟ์ นะครับ ก็ขอขอบคุณทั้งท่านบริษัทนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Business Coach ทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณตัวเองที่พามาอยู่ในบริษัทที่ถูกที่ถูกทางเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ และยินดีที่จะมอบโอกาสให้ทุกท่านเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็จะมาไลฟ์ใหม่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็น professional มากแล้วในเรื่องการไลฟ์สดนะครับ อาจจะมีการติดติดขัดขัดๆบ้างนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เราไม่ได้ fake นะครับ อันนี้ร้องไห้ก็ร้องไห้จริงๆไปเลย โอเคครับ ผมก็ขอจบไลฟ์วันนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าวันหลังจะมาไลฟ์เรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะลงโปรโมทไว้ก่อนนะครับ วันนี้ตื่นเต้นมากจริงๆ ไม่ได้ลงโปรโมท วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย